สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะแหมช่วงนี้กำแพงเมืองจีนของพวกเราแข็งแกร่งนะคะ เกาะกันเหนียวแน่นเลยค่ะ มีหลายๆทีมนะคะของแนวละครเนี่ยให้พวกเราดูกัน อย่างเรื่องนี้นะคะก็ขยับออกมาแล้วว่าทาง Tencent Video นะคะจะ on air ออกมาค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นจีนแนวปัจจุบันนะคะ เป็นจีนโรแมนติกแบบแอคชั่นแฟนตาซีค่ะ ดารานำแสดงนี่ถือว่าพวกเราจะได้ดูยอดฝีมือกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณไป๋อวี้แล้วก็ผู้หญิงเท่ๆอย่างคุณหนีหนีนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือตอนนี้มีแต่ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวรอให้มาลงที่ วี ที วี Thailand ก่อนเดี๋ยวคงจะมีชื่อไทยค่ะ เรื่องนี้เป็นโปรเจกต์ S Plus นะคะ โปรเจกต์ใหญ่มาก แล้วก็ดารานอกจากคุณไป๋อวี้คุณหนีหนีแล้วนะคะ ก็ยังมีคุณเมิ่งจืออี้ คุณจินฮั่น โอ๊ยคับคั่งเลยค่ะ เป็นดาราที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาเป็นอย่างดีนะคะ จะมารวมกันอยู่ใน สามสิบ ตอนของเรื่องนี้นะคะ ก็มีการนะคะคาดเดากันว่าจะ on air ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ช่วงกลางๆเดือนเดี๋ยวเรารอดูนะคะ ว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่กันแน่นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องก็คือ West Out of the Yu Men ค่ะ แต่ถ้าเป็นนวนิยายต้นฉบับออนไลน์นะคะ ที่เพื่อนๆอยากอ่านเป็นภาษาอังกฤษไปค้นหาคำว่า Western Jade Gate นะคะ ก็ไปค้นหาอีกคำหนึ่งคือ <laughs> ชื่อชื่อเรื่องนะคะ ชื่อที่เป็นละครกับชื่อที่เป็นนวนิยายต้นฉบับเนี่ยเขาใช้ชื่อต่างกันบางทีเพื่อนๆไปค้นหามันก็หาอ่านไม่เจอใช่ไหมคะ ก็ไปค้นตามชื่อที่หวานให้มาก็แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องนี้มันจะเป็นแนวอย่างที่หวานบอกว่าโรแมนติกนะคะแอคชั่นแฟนตาซีบวกดราม่าสะเทือนอารมณ์ บวกผจญภัยเข้าไปด้วยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเห็นโปสเตอร์ของเขาแล้วก็มีความเท่ทั้งพระเอกกับนางเอกเลยนะคะ ผู้ที่เขียนนวนิยายต้นฉบับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นท่านที่ใช้นามปากกาว่าเหวยอี้นั่นเอง ซึ่งก็เก่งมากๆเลยนะคะ ในการเขียนแนวระทึกขวัญค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่แนวที่ที่หวานจะอ่านเป็นอันดับหนึ่งนะคะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆที่ที่แบบว่าอยู่กับหวานมาเรื่อยๆ จะรู้ว่าอันดับหนึ่งของหวานนะคะ คิวที่แทรกได้ก็คือต้องเป็นแนวเซียนเซียนะคะ เทพเซียน แล้วก็แนวสองลงมาก็ต้องเป็นวิชายุทธนะคะ แฟนตาซีแบบที่เป็นจีน costume โบราณค่ะ ส่วนทางด้านของแนวนี้นะคะ ระทึกขวัญนี่ก็คือถ้าแบบมันเกิดเบื่อจริงๆจากแนวอื่นๆถึงจะมาอ่านอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็เคยได้ยินชื่อเสียงของท่านนักเขียนผู้นี้อยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นกันค่ะว่าเรื่องนี้นะคะ มีอะไรน่าดึงดูดให้พวกเราได้ดูกันบ้าง นอกจากว่าจะเป็นโปรเจกต์ S Plus แล้วนะคะ ก็สำหรับรายชื่อนักแสดงหวานบอกไปแล้วว่าโอ้โหมีความแข็งแกร่งมากๆนะคะ คัดเลือกนักแสดงเหมาะสมกับตัวละครเป็นอย่างมากค่ะ แล้วเรื่องนี้ใช้นะคะผู้กำกับนะคะทั้งถึงสองคนด้วยกัน แล้วก็เป็นผู้กำกับที่เก่งมากๆในเรื่องของการเขียน คือเขาอะเก่งในเรื่องของการเขียนบทภาพยนตร์นะคะ ก็คือคุณซู เจ้าปินนั่นเองค่ะก็เป็นบทภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับแนวสยองขวัญนะคะทำมาแล้วคือถ้าคุณซูเจ้าปินนี้ทั้งเขียนบทภาพยนตร์เองด้วยทั้งกำกับเองด้วยก็มีสามเรื่องนะคะแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องที่เขากำกับทั้งหมดก็จะประมาณหกเรื่องค่ะเพื่อนๆและผู้กำกับคนที่สองนะคะคือไม่มีหัวหน้าทีมนะสองคนนี้คือคือทั้งสองคนเรียกได้ว่าเป็นเป็นผู้กำกับในเรื่องนี้ค่ะคุณหลินจือผิงนะคะคุณหลินจือผิงนี่เด่นในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความโรแมนติกค่ะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะเดากันได้ว่าเวลาเขาถ่ายทำนะคะถ้าเป็นซีนที่เป็นโรแมนติกฉากรักอะไรแบบนี้ก็คงต้องเป็นท่าน director หรือว่าผู้กำกับหลินจือผิงนะคะส่วนถ้าเป็นแนวแอคชั่นสยองขวัญก็ต้องเป็นคุณซูเจ้าปินค่ะก็แยกกองกันไปนะคะสำหรับนางเอกนั้นเธอเท่มากๆนะคะคุณหนีหนีค่ะก็เราได้เห็นเธอนะคะทั้งทางภาพยนตร์คือจอเงินแล้วก็ทางจอแก้วทางละครแต่ว่าเธอนั้นไม่ค่อยรับเล่นละครมากเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างมั่นใจกับการเลือกบทละครของเธอค่ะเพราะฉะนั้นละครที่คุณหนีหนีรับแสดงนะคะมักจะเป็นละครที่มีมิติอ่ะเพื่อนๆก็ลองหาหาดูนะคะหวานว่าเขาค่อนข้างจะมีทีมงานที่ดีแล้วก็ตัวเองด้วยก็ตัดสินใจในการเลือกสคริปต์นะคะในการถ่ายทำได้ดีทีเดียวค่ะส่วนนักแสดงชายนั้นนะคะคุณไป๋อวี้นั้นอยู่ในวงการบันเทิงจีนนะคะในสายซีรีส์นี้มานานแล้วแล้วแต่ว่าในแต่ละปีเขาก็จะรับละครน้อยมากๆสำหรับคุณไป๋อวี้นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีดาราดังๆที่พวกเรารู้จักกันหลายๆท่านเลยไม่ว่าจะเป็นคุณเมิ่งเจ๋ออี้นะคะอย่างคุณจินฮั่นก็มานะคะคุณหลี่อิ่นลุยก็มาด้วยนะคะโอ้โหหล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้ก็คือจุดจุดเด่นจุดที่หนึ่งเลยนะคะก็คือผู้กำกับค่ะเจ๋งมากๆเลยนะคะแล้วก็เหล่าบรรดานักแสดงก็คือดึงดูดมากๆยอดฝีมือทั้งนั้นนะคะมาที่จุดที่สองนะคะที่ทำให้เรื่องนี้น่าดูเข้าไปอีกก็คือตัวละครเอกนะคะมีเสน่ห์แล้วก็เป็นตำนานอย่างมากค่ะในตัวอย่างเพื่อนๆได้ดูกันหรือยังเอ่ยอย่าลืมไปดูตัวอย่างของเรื่องนี้นะคะจะได้จะได้รู้ว่าหวานนั้นกำลังพูดถึงอะไรอยู่นะคะมันน่าดูจริงๆสำหรับเรื่องนี้ค่ะอย่างเย่หลิวซีนะคะเย่หลิวซีนั้นเป็นชื่อของนางเอกในเรื่องค่ะก็คือคุณหนีหนีรับบทนี้นะคะเรียกได้ว่าเธอนั้นมีฉายาว่ากุหลาบแห่งทะเลทรายค่ะด้วยอารมณ์นะคะของนักแสดงของตัวละครตัวเนี้ยเย่หลิวซีจะต้องเป็นคนที่มีความลึกลับนะคะแล้วก็ต้องมีคือมีปมที่เศร้าโศกอยู่ในใจแต่อย่างไรก็ตามจะต้องสวยงามแล้วก็ดุร้ายอะค่ะ <laughs> สวยงามแล้วก็เป็นผู้หญิงลุกดุดุนะคะสำหรับนางเอกนะคะเย่หลิวซีที่รับบทโดยคุณหนีหนีค่ะซึ่งบทบาทนี้นะคะถ้าตามนวนิยาย ต้นฉบับก็ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนค่ะเพราะว่ามันมีปมอยู่ในส่วนลึกของหัวใจของแม่นางกุหลาบแห่งทะเลทรายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยไม่น่าแปลกใจเลยที่ตัวของนางเอกนั้นจะมีความมุ่งมั่นค่ะที่จะไขปริศนานะคะให้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติชีวิตของเธอให้กระจ่างให้ได้ค่ะดังนั้นนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้ชมเราก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเธอนั้นจะไขปริศนาออกมาเจออะไรบ้างค่ะสิ่งที่เป็นปมที่น่าสนใจนะคะก็คือร่างกายของนางเอกของพวกเราเนี่ยเป็นคนเดียวในกลุ่มเลยนะคะที่สามารถจะเข้าแล้วก็จะออกได้จากไอ้เนี่ยไอ้ตัวเมืองเมืองเนี่ยนะคะอี้เหมินเนี่ยได้อย่างอิสระเลยแต่ปกติแล้วมันจะต้องมีนะคะมีบัตรเข้าออกเอาง่ายๆเรียกง่ายๆคือต้องมีตัวที่เป็นกุญแจเข้าแล้วก็ออกแต่ว่าสำหรับตัวนางเอกของพวกเรานั้นสามารถจะเข้าและออกได้ตามใจของนางเลยละค่ะเพราะว่านะคะ การที่คนเนี่ยที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าไม่มีตัวพาสที่จะผ่านเข้าไปในอี้เหมินได้นะคะจะต้องมีแบบคือมันจะเลือดออกจนแทบจะหมดตัวเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนางเอกนะคะเป็นคนเดียวเท่านั้นแหละค่ะในรอบแบบหนึ่งร้อยปีนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะนางเอกของพวกเราเข้าออกได้ก็จริงแต่เธอไม่สามารถจะบอกใครได้ว่าทำไมเธอถึงเข้าออกได้เพราะว่าเธอนั้นสูญเสียความทรงจำมาโดยตลอดนั่นเองนะคะอ่าโอ้ยใบไปเยอะเลยเล่าไปเยอะเลยนะคะทีนี้นางเอกนะคะมันก็ต้องมีมีความอาภัพอาภัพหน่อยเพราะว่าก็ต้องตัวคนเดียวนะคะเอาง่ายๆค่ะดังนั้นด้วยความที่อยู่ตัวคนเดียวเธอก็จะทำงานเก่งมากแล้วก็รักเงินมากๆเพราะว่ามีเงินก็คือสามารถจะอยู่ได้นะคะมีของกินของใช้มีที่อยู่อาศัยแต่ว่าในการรักเงินของนางเอกของพวกเรานั้นเธอก็ช่วยเหลือคนยากคนจนมากมายเช่นเดียวกันนะคะเรียกได้ว่าใครๆในแถวหมู่บ้านหรือว่าแถวที่นางเอกของพวกเราอยู่ก็จะเรียกว่าเจี๋ยทั้งนั้นนะคะพี่พี่นะคะพี่ซีพี่ซีพี่ซีนะคะก็จะเป็นบทเจ๊ใหญ่เช่นเดียวกันสำหรับนางเอกค่ะส่วนสำหรับพระเอกนะคะคุณไป๋อี้จะรับบทเป็นชางตงค่ะชางตงนั้นนะคะคนอื่นจะเรียกเขาว่าชาเหลียวชาเหลียวเพราะว่าเป็นผู้ที่ฉลาดแล้วก็มีความกล้าหาญเป็นอย่างมากเลยนะคะเขานั้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นไกด์อาวุโสค่ะในทะเลทรายเลยคุ้นเคยกับดินแดนทะเลทรายนี้เป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นร่างกายนะคะของตัวละครชางตงเนี่ยก็จะต้องมีความแข็งแรงแล้วก็มีความอดทนในพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายแบบนี้ด้วยค่ะรวมถึงความสามารถนะคะความฉลาดแล้วก็ความกล้าหาญในการจัดการกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันบนทะเลทรายเพราะว่ามันก็จะมีทั้งเรื่องราวของพายุทรายทะเลทรายแล้วก็มีเรื่องราวของการล่าเกิดขึ้นด้วยนะคะล่ากันกลางทะเลทรายเลยละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะนำไกด์ไปเนี่ยก็มี คณะหนึ่งคือหายไปทั้งกรุ๊ปเลยเพื่อนๆสมาชิกในกรุ๊ปที่เขานำไปเที่ยวเนี่ยหายไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันรวมแบบแฟนเก่าเขาไปด้วยไงหายไปนะคะเอาเป็นว่าพระเอกของพวกเราก็เลยค่ะก็เลยต้องตามหานะคะ ตัวที่เป็นตัวละครนะคะที่เป็นแฟนเก่าของพระเอกนั้นนะคะที่หายไปจากทะเลทรายนี้ก็คือคงหยางนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอสักทีนะคะก็ในที่สุดก็ตกหลุมรักกับนางเอกของพวกเราคือเย่หลิวซีในเวลาต่อมานะคะเรียกได้ว่าเย่หลิวซีนี้ไม่ใช่ผู้หญิงในสเปคของพระเอกเลยค่ะเพราะว่า ผู้หญิงในสเปคของพระเอกจะต้องเงียบสงบแล้วก็อ่อนโยนนะคะอย่างอย่างคงหยางซึ่งเป็นแฟนเก่าของเขานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะนางเอกของพวกเรามัดมั่นนะคะ กุหลาบแห่งทะเลทรายค่ะสำหรับ character ของพระเอกนะคะชางตงนั้นเขาก็จะเป็นคนที่แบบมีความซื่อสัตย์แล้วก็เรียกได้ว่าสามารถปกป้องนะคะชีวิตของของผู้คนที่เขาเป็นผู้นำไปอ่ะได้อ่ะนะคะเพราะว่าไอ้กลุ่มที่หายไปนั้นคือเขาไม่ได้เป็นผู้นำแต่เขานั้นเป็นผู้ออกมาตามหานะคะเพื่อนๆทีนี้ค่ะการที่นางเอกนั้นนะคะมีมามาที่เนี่ยมาที่ทะเลทรายแห่งนี้นะคะก็พระเอกก็ตามคุ้มกันเพราะว่าก็มีโอกาสเป็นอย่างมากที่ที่เย่หลิวซีหรือว่านางเอกของพวกเรานั้นอาจจะไม่ได้กลับมาเพราะว่าที่ดินแดนทะเลทรายแห่งนี้มันจะมีจุดที่เรียกว่าอี้เหมินนะคะซึ่งพอเข้าไปแล้วคนมักจะหายไปนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทุกๆคนที่มาที่นี่หลังจากที่รู้ข่าวข่าวของการหายไปหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดเนี่ยพวกเขาทุกคนมาที่นี่อย่างมีจุดประสงค์กันทั้งนั้นนะคะบางคนก็มาเพราะว่าตามหาคนเพราะว่าหัวใจนั้นถูกทรมานมานานแล้วนะคะกับการที่แบบคนรักหรือคนในครอบครัวหายไปแล้วก็อีกหลายๆคนก็มาเพื่อจุดประสงค์อื่นไม่ว่าจะเป็นเชื่อว่ามีสมบัติไม่ว่าจะเป็นนะคะค้นหาตัวตนของตัวเองนะคะแล้วทีนี้เรื่องราวมันก็จะค่อยๆเปิดเผยปมออกมาค่ะแล้วในเรื่องนี้นะคะมันก็จะมีฝ่ายที่โหดเหี้ยมด้วยเช่นกันนะคะฝ่ายตัวโกงขอบอกเลยว่า ไอ คิว สูงมากๆเลยค่ะก็จะมีความลับสุดๆเช่นเดียวกันแล้วก็เอ่อเรียกได้ว่านะคะมาเป็นกลุ่มๆมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจแล้วก็มีทั้ง ไอ คิว ที่ดีด้วยนะคะแต่ว่าเป็นกลุ่มตัวโกงค่ะก็มีเช่นเดียวกันนะคะแล้วเหล่าบรรดาคนร้ายที่โกงๆนะคะเขามาแบบคนธรรมดาเลยเพื่อนๆมาแบบเหมือนนักท่องเที่ยวบ้างมาแบบเหมือนนักลงทุนบ้างมาแบบธรรมดาธรรมดาซึ่งจะมาเผยทีหลังว่า last boss เป็นใครอะไรแบบนี้ก็จะอึ้งไปเลยนะคะเพราะว่ามันก็จะไม่ได้อยู่ในรายการที่พวกเราคิดว่าน่าจะเป็นคนนี้คนนี้นะคะอันนี้คือจุดเด่นจุดที่สองค่ะก็คือตัวละครของเรื่องนะคะทีนี้มาถึงจุดเด่นจุดที่สามก็คือเรื่องนี้มีโครงเรื่องที่แปลกใหม่นะคะมีฉากที่เออน่าน่าดูเป็นอย่างมากแล้วก็เขาไปถ่ายทำกันที่สถานที่จริงๆกันด้วยอย่างทะเลทรายก็มีการไปทะเลทรายจริงๆแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะจากตัวอย่างที่หวานเห็นเทคนิคพิเศษนะคะเรียกว่า ซี จี ก็มีความทรงพลัง มีความเหมือนจริงด้วยนะคะ ก็เป็นผลงานของทางเจ้าภาพคือ Tencent Video นะคะ เออออกมาดูดีเลยละค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เน้นที่ไปเรื่องของการปล้นสุสานหรือว่าการสำรวจสุสานอีกต่อไปนะคะ แต่ว่าเป็นการเน้นแบบพื้นที่ที่แบบที่แบบมามาหาพื้นที่ลึกลับอะที่อยู่บนทะเลทรายอะเพื่อนๆแล้วมันก็ไม่ใช่แนวแบบเนี้ยอย่างที่หวานบอกไม่ใช่แนวปล้นสุสานไม่ใช่แนวสำรวจสุสานอีกแล้วนะคะแต่ว่ามันเป็นความตื่นเต้นที่เราจะได้เห็นแบบการเดินทางข้ามทะเลทรายแล้วก็ความใจจดใจจ่อกับการสำรวจความลับนั่นเองค่ะแล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะมันจะไปเกี่ยวข้องกับยุคในโบราณไหมมีนะคะเขาจะพูดถึงยุคของจักรพรรดิอู๋ค่ะแห่งราชวงศ์ฮั่นนั่นเองซึ่งก็จะกล่าวถึงตำนานที่มันน่าอัศจรรย์นะคะเกี่ยวกับการกักขังวิญญาณที่ชั่วร้ายค่ะอยู่ที่อี้เหมินเนี่ยแหละนะคะซึ่งมันก็จะขยายไปถึงการ ช่วงชิงแล้วก็การสมรู้ร่วมคิดของกองกำลังชั่วร้ายของทุกๆฝ่ายในตำนานด้วยนะคะทีนี้ค่ะมันก็จะมีศิลปะการต่อสู้มากมายในเรื่องนี้เลยนะคะให้ service พวกเราสุดยอดค่ะไม่ว่าจะเป็นการชกต่อยการกังฟูหรือว่าจะเป็นการสู้กันด้วยปืนนะคะเรื่องนี้ถือได้ว่ามีความโรแมนติกแค่มาแซมๆนิดนึงนะคะมีความอ่อนหวานเข้ามาบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแนวแนวแบบเท่ๆแฟนตาซีซะมากกว่าแล้วก็มีเส้นลายของมิตรภาพนะคะที่มีความพัวพันกันแบบประมาณว่าเพื่อนทิ้งกันไม่ได้อะไรแบบนี้มีนะคะแต่ว่าไม่ค่อยเน้นไปเรื่องของความรักนั่นเองค่ะส่วนนะคะเรื่องราวของการผจญภัยนั้นก็ทำให้น่าติดตามเข้าไปอีกเพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้อันตรายหรือว่าชะตากรรมโชคชะตาที่เราไม่รู้ล่วงหน้าแล้วก็มองไม่เห็นแล้วก็ไอ้ความลึกลับนั่นน่ะมันมันอยู่ณตรงไหนนะคะแล้วเรื่องนี้มีการผสมผสานเรื่องราวของโลกคู่ขนานด้วยนะคะหลังจากที่คนเข้าไปในเขตของอี้เหมินแล้วอะค่ะก็ถือได้ว่าเรื่องนี้นะคะน่าดูมากๆเลยแล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาดูเรื่องนี้ด้วยกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีคอนเทนต์หลายคอนเทนต์ออกมาสำหรับเรื่องนี้ก็เลยไม่อยากที่จะดูคนเดียวดูคนเดียวแล้วเหงานะคะไม่มีใครมาพูดคุยด้วยที่ช่องคอมเมนต์แล้วก็ที่แฟนเพจเลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ